เครื่องในมันได้ใส่เลยนะครับ แม่น นี่เป็นเน้นผ้าขี้ริ้วกับตับ คะน้า
เออ เดี๋ยวสีคือเก่า
เออ อ่ะ ไปยัง อุ้ย ทาเลย มันจะได้อยู่กลางๆ
ไปกลางๆ เลยบาดนี้
เออ เออ น้องไปมัดเอา
ไหนมา
เออ
ต้มมัด ต้มกะทิ
โอ้ ข้าวต้มกะทิใส่กล้วยตวยนะครับ เน้อ
ต้มกะทิ
นี่ งานกฐินใส่เหียน้อย สวัสดีครับ นะ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ โอ้โห นี่มีวันดากฐินนะครับ เน้อ วันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ โอ้ ญาติๆ ก็มารวมกันที่นี่เลยนะครับ หลังบ้านนะครับ ก็มีทำกับข้าวหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวมาดูหม้อแรกนี่ก่อน โอ้ นี่เป็นน้ำเงี้ยวนะครับ หรือข้าวซอยบ้านเฮานะครับ หม้อนี่ก็เป็นต้มขมนะครับ น่ากินขนาด เขาบ่ได้ปะกันหลายวันนะครับ ก็กินข้าวซงข้าวซอยก่อนนะครับ ต้องขอบคุณเปื้อนวัดนะครับ เน้อ สนับสนุนยาฆ่าเชื้อมาหนึ่งกล่อง <laughs> มีงานบุญอย่างอี้บ่ได้ก็ต้องขาดไอ้อุ๋ยผมได้นะครับเน้อ มันใหญ่ซ้ากับมาแอวนะครับ นี่ อันนี้เขากำลังทำเมนูกันหลากหลาย กุ๊กเทวดาผมมาแล้วนะครับ <laughs> เออ นี่น้องสาวแฟนอุ๋ยครับ กำลังซอยจิ๊นไว้นะครับ เขาจะซ่ากันนะครับ ขนาด อันนี้ก็เป็นเมนูหนึ่งนะครับ เมนูกับแกล้ม หมูหันนะครับ นั่นนะครับ อันนี้เขาบ่ใจ้เป็นเจ้าภาพนะครับ แต่เขาไปร่วมกับตังวัดเปิ้นบ่ได้นะครับ เปิ้นมีเจ้าภาพหลักอยู่แล้วนะครับ เอาบ่ใจ้เจ้าภาพหลวง แค่ไปร่วมนะครับ <laughs> เออ โอเคครับ เดี๋ยวก็ซ่าก้อยกินกันไปเรื่อยๆ นะครับ เน้อนะครับ แล้วก็ในชุดนี้เขาซอยไปก่อนเนาะ
ครับ
เออ บึดใผอยากกินเขาก็ซ่าทีละน้อย ครับ เออ ถ้าเนี่ยทีละน้อยครับ ถ้าเนี่ยกำนักเนี่ยมันจะบ่ลำนะครับ รอเจ้าหมู่มาก่อนนะครับ ร่วมงานกฐินนะครับ
เออ ข้ามคืน ข้ามวันสองคืนก็ได้
มันขายที่ไหนกันเนี่ย
ร้านเนี่ยมันเป็นของเจียงไฮ้เย็นๆ เนี่ย
มันแต่ร้านทั่วไป ร้านทำทั่วไปมีป่ะ
มี
ข้าวซอย
มีเขาขายร้านก๋วยเตี๋ยวน่ะ
ร้านสารนี่เหรอ เออ ดีเนาะ ใช่ดี
ปีนี้
ไปแถววัน
ปีนี้ปี้สาวได้มาทำบุญตวยงานกฐิน <laughs> ปี้ ยกมือกล้องหน่อย
สวัสดีค่ะ
ได้มาทำบุญด้วยกันเนาะ
ขอบคุณที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้น้องบ่าวเด้อ
ครับ
สนับสนุนชีวิตคนบ้านนอก FC มีแต่ดีๆทั้งนั้นเลย
เนาะ โดยเฉพาะทีมงานตั้งเชียงรุ่งนะครับ มาช่วยกันงานกันวันนี้
อะหยังในช่องหยังน่ะ
ฮะ
ช่องหยัง
ชีวิตคนบ้านนอกยาย
คนบ้านนอก
ครับ YouTube YouTube
ยาย ยายก็ได้กดโทรสักเดียว
อ๋อ
จับหลุดนะ
จับอยู่มัน
ต้องมัดลวดก่อน
บอก จับที่ลวดนะ
เอาน่ะ ขาบมาบัดนี้
มัดเยอะ
เตียวกว้างๆ กะ
จับ จับ จับไว้ติดไว้เลยนะ เดี๋ยวผมนี่ดันไปดอก นี่ เดี๋ยวสีคือเก่า
เออ อ่ะ ไปยัง อุ้ย พาเลย มันจะได้อยู่กลางๆ
ไปกลางๆ เลยบาดนี้
เออ เออ น้องไปมัดเอา
ไหนมา
เออ นี่เขาเหมือนเนี่ยนะครับ ซื้อมาเป็นตั๋วเลยนะครับ มันเสียเวลา <laughs> ได้อินกับมันร่วมงานบุญนะครับ ดากฐิน เอาซื่อๆ เอากลางๆ เดี๋ยวมันจะวางมันได้ โอ้ ลุงจื่นก็มาช่วยกันนะเจ้าแล้วนะครับ <laughs> เออ น่าลวดมัดเลยก็นี่เนาะ ไฟอันนี้แค่อุ่นนะครับ ผมมันสุกมาแล้วนะครับ โอ้โห ตัดจัดงามหน่อยก่อนเนาะ สีบ่ขาวเว้ยกะ โอ้ย ยังบ่ดูแลก่อนพ่อง เฮ้
เก่ายังบ่ทันหายเลย
<laughs> เก่ามาเลยกะ คือนักไปหน่อยวะ เออ
คืนนี้ปิ๊กกี่ถุงไหว้เขา
อันนี้แต่งตัวหล่ออะไรอยู่เนี่ย
เล็กเตี้ย มัด
ได้อยู่ แอร์นี่มันอุ่นได้เนาะ สุกแล้ว
สุกแล้ว แอร์นี่
ประธานแม่บ้านมาแล้วครับ <laughs> ใจมี โอ้ ข้าวต้มด้วยวะนี่
เออ ใจทำหน้าข้าวซอยอะ
จิ้นงามเลยเนาะ จิ้นสัน นี่ขอบคุณไอริสครับ เฮียริสกับเจ๊มันนะครับ วันนี้ไปซื้อที่หนองบัวแดงมานะครับ
เออ บ่หิวก็บ่หิว กินโทรศัพท์เลย
ชุดแรกจะซ่าไปก่อนครับ นี่ครับ มันจะซ่ากำน้อยกำน้อยนะครับ
ไปไหน
บ้านตาบ้าน
เลือดสดๆ
ไปเด้อ
เพี้ยของอันเจ๊มันนี่นะครับ เปิดต้มเปิดกรองมาเรียบร้อยนะครับ พร้อมใส่เลยนะครับ
ยายยายยาย
เพี้ยครับ จีนเพิ่มไปสักหน่อยครับ เอาละก่อนคือมันเอาคั่วเนาะ
อยากกินโค้กไปซื้อ
หอมทำหอมเครื่องเทศ
หอมหอม
หอมแล้วเนาะ
ประเทศอย่างนี้นะ
อันนี้เอามาเผื่อไว้บางคนอาจจะชอบเครื่องเทศจัดๆหน่อย แต่แค่พริกลาบมันก็สุดยอดแล้ว
แกงอังเลทำเนาะ ห่อข้าวต้มมันเนาะ เดินไปเดินมาเตะ ตีน
เออเอาละ
ตีนโป้ง
ขาดได้นะ
<laughs> ขาดไม่ได้ครับอันนี้นะ
อายิโนโมโตะ
เนาะ ฟังเกมแล้ว
กุ๊กจะยี่เลย มือกอกมือกอก
เออมือสั่ง สั่งท้อง
กองเลย
เดี๋ยวอินของน้องห้องตองด้วยซาจีนก่อนนะครับหมูหันนี่แจนเย็นนี่ <laughs> โดนกับมาจิ้มซ่านะครับอันนี้ เดี๋ยวมีแอนยาฆ่าเชื้อสักหน่อยนะเนาะ <laughs> ขาดมาได้ ตอนนี้เสียงเพลงยังไม่ออกเลยนะครับถ่ายคลิปอยู่นะครับ <laughs> เดี๋ยวตีเลขสิทธิ์สักครู่ เพิ่มเพี้ยไปแหมหน่อยครับ นี่ช็อตเด็ดดีนะครับเป็นแบ่งมันใส่ถุงมาละ
ครับ
นี่ก็มีอยู่ก้าแก้ว
ใส่น้อยๆก่อน
เดี๋ยวมันจะขมล่ำ
พอตีนะ
ทีนี้ก็ไปก็ได้
ตรงไหนยังไม่ได้ใส่เลยนะครับ
แม่น
ทีนี้ก็ได้ ไปไปถึงไป
นี่เป็น เน้นผ้าขี้ริ้ว กับตับ คะน้า
ไว้2 คืน 3 คืนก็ได้ เอาอันนี้นะเอาไปหุงไมโครเวฟเอา
อ้าวครับ มีหลายชุดอยู่นะครับ
น้อยสุกวันทำ
ไมโครเวฟได้ก่อนเบียร์
โอ้โห
อันของเอาไปใส่
เออ
แล้วไม่จำนี่นะนี่จะมีหูนะง่ายอ่ะ
ครับ แดงครับใส่ไปเห็นหน่อยครับเพิ่มความหวาน มีผักไผ่หรือผักแพรวครับ
เสียงกันกิน
ไข่น้อยหนึ่ง หอมผักชี
เออช่วยให้เลยนะ
ครับ
เออมาให้เลย
อย่างคือเอาแล้วครับใส่ละ เข้าก่อน
กินก่อน ใส่หน่อยจิ้มมาละ
อืม
จานเลือดนะ
เออ อันนี้เลือดใส่มันหน่อยกันเลย เลือดใส่น้อยเนาะ เพิ่มเข้าไปนะครับ มันแห้งลงไป
โอเค
ชุดต้มขมนะครับ โอเค
แล้ว
ไม่ได้สิกิน
ก็น้ำมันพอขม ใส่ดีเข้าไป ก่อนตักใส่จานเลย
มา เอามา
โอ้โห
เอาใส่จานด้วย ใส่ถ้วย
จานกันเลย เนี่ย ตักกำน้อย ตักสองจาน ต้มขม เดี๋ยวถ้าบ่ขมเอาเพี้ยเติมนะครับเนอะ ครับ หลวงพ่อก็กินข้าวซอยนะครับ ไปแล้ว หรือน้ำเงี้ยว
ใช่
ซาจีนเบ้ เราจะเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆ นะครับ อันนี้กำลังเริ่มต้น ไอ้ซามา เข้าก่อน
แต่ของเฮานี่ต้องเอาอัน
เมนูต่อไป ต้มส้มไก่
จะลาบบ่
ใครจะลาบมัน ต้มส้ม ในวันจะลงจิ้มพอ หมอจานด้วยเนี่ย น้ำมันฮ้อนนะ
แต่เราบอก ไปเด่น
จานไว้ก่อน
แต่มุมมอง
อุ้ย สภาพดีอยู่ อุ้ย มากลับมานะวันครับ
ครับ ครับ
ยังมีประโยชน์พ่อง
ไอ้สุกดีเลย แต่หนังมันกรอบ
กดสุกแล้ว
สุกแล้ว
แต่หนังมันกรอบ
หม้อขนาด
โอ้ ฉ่ำ ฉ่ำ ฉ่ำ
ไปกับข้าวอะ อย่างข้าว ข้าวซอยมันจะอิ่ม
หนังกำลังกรอบ
กรอบเสร็จแล้วเหรอ
นี่เขาซื้อมาอุ่นเอานะครับ ถ้าเนี่ยคนเดียวนี่ข้านเป็นการ
หลายอย่าง เสีย
น้ำจิ้มอยู่กล่องโฟมเลยนะ คนแถมมันน่ะ
ก็ว่าน่ะ
อ่ะ เดี๋ยวก็มากินฮ้อนๆ แล้วแต่
เย็นมันแล้ว
หิวแห้งอะ กดลงมันก็เหี่ยวอะ
โอ้ย กดลงของเลย
จักละ เอ้ย แน่ยังเพิ่น
จิ้มอยู่ในถังเนอะ ครับ ตอนนี้หน้าๆ มันกำลังทำอย่างนั้นน่ะ
ต้มมัด ต้มกะทิ
โอ้ ข้าวต้มกะทิใส่กล้วยตวยนะครับ เนอะนี่
ต้มกะทิ
งานกฐินใส่เหียน้อย
ใส่น้อย
ครับ งานบุญ งานบุญครับ วันนี้สุดยอดนะครับ ขอบคุณไอ้กรณ์ ขอบคุณไอ้เบียร์ตี้มาร่วมด้วยกั๋น เดี๋ยวขอหยุดเพลงครับเนาะ เพราะว่าติดลิขสิทธิ์ เอา งม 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 เอา เอา
ผมได้ นี่ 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 ขอบคุณแม่
โอเค หยุดละ
วันนี้
ยิ้มสาย
วันนี้มา
ดอยหลวง
ดอยหลวงครับ
ขอบคุณไอ้กรณ์เนอะ ครับผม เป๋นป้อครัวตี้สุดยอดเลย แบบจัดก๋านทุกอย่าง
จิ้นหมูลำขนาดนั้น
อะ เอ้ย โอ้ นะครับ วันนี้น้องๆ ก็มาร่วมแจมด้วยกั๋น เอาฮู้ได้ใช้นะครับ เอาคาราโอเกะมาหื้อทีมงานเฮาได้ร้องเพลงกั๋นนะครับ โอ้ สุดยอดนะครับ น้องๆ นี่นะครับ
เขาเอาจากกรุงเทพฯ มาเนี่ยนะ ไปกรุงเทพฯ 5 ปี๋ 6 เดือนเลยนะ 5 ปี๋เขาก็ไปส่งคือเอากันใหม่มา
อ่ะ วันนี้เมนูเบาๆ เนาะ <laughs> โอ้ เอก น้องอุ๋ย เออ ใครเหรอ <laughs> เดี๋ยว <laughs> เจ๊หนุ่ม โอเค นะครับ วันนี้งานกฐินนะครับ กว่าจะปิดคลิปได้นี่เป๋นกี่ทุ่มนี่ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วเนาะ ขอบคุณยายชานะครับ ขอไอ้ใส่เนาะ ขอเรื่องฟังนะ โอเค <laughs> โอเคนะครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้เจอกั๋นมาเป๋นอาทิตย์ 2 อาทิตย์แล้วนะครับ ตี้บ่ได้ลงคลิป โอเคนะครับ ขอบุญกุศลครั้งนี้ขอหื้อทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเน้อนะครับ โอเคครับ แล้วคลิปหน้าเฮาปะกั๋นใหม่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โอ้ วันนี้วันดากฐินนี่ถือว่าสุดยอดนะครับ ขอบคุณไอ้กรณ์เขาตวยนะครับ ยายชานะครับ โอ้ ลุกจากเชียงรุ่งมาเป๋นป้อครัวหื้อ ขอบคุณทีมงานตังดอยหลวงตวยนะครับ โอ้ วันนี้ก็ถือว่าดากฐินนะครับเน้อ เนาะ สาวๆ ก็หันหลังพ่อง มาหันหลังพ่อง หันหน้าพ่อง หันหลังก็ โด ทั้งปุ้นก็ม่วนเนาะ <laughs> โอเค เดี๋ยวคลิปหน้ามีหยังนั้นนะ มาคอยติดตามนะครับ เมินๆ เฮาจะได้ปะกั๋นเน้อนะครับ ตังช่องชีวิตคนบ้านนอก <laughs> ครับ ชีวิตคนบ้านนอก FC โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาปะกั๋นใหม่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอถ่ายรูป